สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูมาเที่ยวที่โรบินสัน
วันนี้มาเที่ยววันหยุด ปิดเทอม เหมือนจะไปแทบทุกวันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไปนานๆที
<laughs> นานๆทีไม่ใช่นานๆทีนะคะนานๆทีใช่ไหมคะ
นานๆที
โอเค แต่ร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้
ใช่เรามา
ไม่หน้าเมษาด้วย
ตอนบ่ายสอง
บ่ายสอง
ได้ปากกาไฮไลท์มา
ไหน เอาไปทำอะไรคะลูก
เอามาวาดรูปเล่น
ฮะ
เอามาอุ้ยเผื่อได้ใช้ตอนม.1
โอ้ยมันก็แห้งหมดสิลูก เอาไปใช้ตอนม.1 ตอนนี้หนูอยู่ป.ไหนคะ
ป.5
<laughs> เหลืออีกกี่ปีจะขึ้นม.1 ไหนบอกแม่ดิ
2
<laughs>
ก็เอาไว้ใช้ไง
เป็นไรคะ
รองเท้าเพื่อน
ขาเปื้อน
หนูได้รองเท้าใหม่มาด้วยนะคะ
ตอนนี้หนูมาซื้อของที่ไหนคะไหน
ที่โร
ไม่ใช่
บินสัน ในร้านสะดวกซื้อ
ไม่ใช่ออฟฟิศเมท
นี่หนูได้ซื้อรองเท้าใหม่มาด้วยสวยมาก
อ๋อมีอวดรองเท้าใหม่ ถ้าซักอยู่ตลอดก็จะใหม่ อุ้ยมีอะไรเนี่ยของเล่นด้วย
อะไรอ่ะ
ฮะนู่นมีคู่กันฝั่งนี้ โอ้นี่ไงมีสี
สีนะ
น้ำโอ้ขวดเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆ
หนูอยากเอ่ยทำงานศิลปะ
มีศิลปะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นอุปกรณ์พวกเครื่องเขียนนะคะ สี นี่เป็นสีน้ำนะคะ
ร่ม
อันนั้นอะไรคะน้ำตา
ปากกา อะไรไม่รู้ แต่หนูผู้สี
อันนี้ก็จะเป็นพวกโซน วาดเขียนนะคะวาดภาพ นี่อะไรคะ
ฉันค่ะ
โอ้ ข
สวยอ่ะ
องประดิษฐ์ประดอย ของตกแต่งออฟฟิศนะคะ วาดยังไงอะลูก
ตอนนี้ก็จะเอาดินสอมาล่างก่อนไม่รู้มันติดไหมขอลองดูก่อนนะคะ
ปกติเขาใช้สีน้ำไม่ใช่เหรออันนี้หรือสีไม้ก็ได้
สีไม้ก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าเคย
ภาพที่ซื้อมานะคะน้องกำลังจะ
โอ้วันมาละเลง
มา ละเลงนะคะกำลังจะมาละเลงลองดูค่ะ
ขอนึกก่อนอยากทำเป็นภาพผีเสื้อ
ไม่เห็นแต่เขาจะเอาใช้สีน้ำนะไม่ใช่สีน้ำหรอลูกหรือสีไม้ก็ได้
แบบ สีไม้ก็ได้แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง
อย่าไปกดแรงนะเดี๋ยวผ้าทะลุ เดี๋ยวเรามาชมผลงานน้องน้ำชากันนะคะว่าจะออกมารูปแบบไหนหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ
ตอนนี้ก็วาดเสร็จแล้วนะคะเหลือแค่ลงสี
เดี๋ยวลงสี
อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะเดี๋ยวลงสีเดี๋ยวรู้ตอนนี้
น้องเขาก็ระบายสีได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะแต่ถ้าว่าเป็นสีน้ำแม่ว่าจะสวยนะคะ
ใกล้เสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวบิลงให้มันเข้ม เดี๋ยวบิลงให้เข้มกว่านี้
โอเคลงให้เข้มกว่านี้
เพราะว่า มันยังเนียนกันอยู่แล้วตอนนี้หนูหิวมาก
โอเค
มีลายเซ็นตรงนี้ด้วย
มีลายเซ็นน้องด้วยนะคะ ของนักเรียน
แต่มัน
เนี่ยค่ะก็จะเป็น คล้ายๆ
ผีเสื้อ
เป็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ดูเป็นผ้านะคะเป็นผ้า โอเคค่ะคลิปนี้แม่รัฐและน้องน้ำชาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ